สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกัลยาณี กาเตื่อย กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนมัญจาศึกษา การแสดงนาฏศิลป์ไทยชุด ระบำศรีไชยศิลป์ และการแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองชุดสิริมังคลาค่ะ
หมู่เหี่ยมจักเป่าอัญเชิญเทพาถอนไทยถ้วยเทวดาเหล่าพวงสัพพายุตานาคนางรำพาสุราลัยพระโกอินตาไทยพระพรหมบรมศรี ท้าววิสุทธิศรีบุญญา เดชเดชาคณานับไพศาลอดิเรกทรงสรยานอเนกอนันต์งามตระการบารมีโสภีโสภีศรีสง่าอัญเชิญเสด็จลงมาปกลายังพิธี มัง มังคลา
กราบพระน้อมอัญชุลีสิรัตนังทั้งสามองค์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระผู้ดำรงผู้ทรงธรรม นิมนต์มาลิงลำปอกกำเกสี เชิญพระแม่ธรณีเจ้าผู้แนบเนาในผืนพระสุธา องค์นาคีนาคาสถิตนาวาบาดาลวังเวินน้อมเชิญน้อมเชิญองค์ท่านจตุโลกบาลดุงดันโดยด่วน บัดนี้บรบวนล้วนสิริมังคลา